กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ แม่มณีพามาเฮ็ดขันหมากเบ็งน้อยคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดขันหมากเบ็งอ่าเป็นสีเหลืองเนาะ กีบเป็นสีเหลืองเนาะคือใบตองอ่า ออกเหลืองๆจักหน่อยเนาะจ้าออกหำๆนิดๆนี่จ้า แค่นี้ก็ว่าก็คงจะสวยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามา อ่าห่อโตกันเลยเนาะจ้า นี่จ้า ที่แม่มณีบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องก็ เฮ็ดให้เบิ่งแทบทุกคลิปแล้วเนาะจ้าคลิปนี้ก็เลยบ่ได้ อ่า พันนิ้วให้เบิ่งเนาะพี่น้องก็เอามาห่อกันเลย เอ่อแทกให้มันเท่ากันเนาะจ้า เท่ากันเลย ก็มาเล็มออกเนาะพี่น้อง ก็เล็มออก จ้าเราก็มาประกอบตัวกันเลย นี่จ้า ใส่ ปักตะปูเข็มเนาะพี่น้อง ใส่กล้วยในกล้วยแม่มณีก็เอาใบตองเศษใบตองยัดเข้าไปเนาะพี่น้องเพื่อความแน่นหนาของ อ่าเนี่ยจ้ะของขันหมากเบ็งเนาะ บ่ซั้นจะหลุดเพราะว่าถ้ากล้วยบางกล้วยบ่หนาก็เอานี่ล่ะจ้ะยัดเข้าไปเขาจะแน่นหนาเองเนาะพี่น้อง ก็ใส่อีก ปักข้างเทิงกับข้างล่างเนาะจ้า สิได้บ่หลุดเนาะ ก็ให้มันเท่าๆกันเนาะพี่น้อง นี่จ้าเอา ประกอบใส่กันเลย ปักตะปูเข็มลงไปจักอันเนาะพี่น้องข้างล่าง นี่จ้าเขาจะแน่น นี่จ้าคือ ขันหมากเบ็งใส่ใบตองเหลือง ใบตองอ่อนเนาะใบตองสีเหลืองเนาะจ้าแบบ แบบเป็นอีกสีสันอีก อย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาใส่ ฐานกันเลยเนาะ สวยไปอีกแบบ จ้านี่คือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็คือ ขันหมากเบ็งใส่ใบตองเหลืองเนาะพี่น้องแต่วันนี้ขอตัวก่อนเนาะจ้า กราบสวัสดีค่ะ